السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณี จากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าแห่งเรา ได้โปรดประสบกับบรรดา แขกผู้มีเกียรติที่เคารพและรักยิ่งทุกท่าน ในนามของพี่น้องสับุรุษ แห่งมัสยิดนะฮดอตุลอิสลาห์สุเหร่าปากคลองลำรี ในนามของคณาจารย์สถาบันอัลรอบิตี บุคลากรทางการศึกษา บรรดา นักศึกษา ทั้งปัจจุบันและอดีต ใครขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติสละเวลา มาให้กำลังใจกับงานวันแห่งรอบิตี้ ที่ได้จัดขึ้นในปี 2568 วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของงานที่เราได้กำหนดจัดขึ้น ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน2 วัน ก็คือวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 แล้วก็วันพรุ่งนี้ วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 วันแห่งรอบิตี้ คือวันที่รวม ทุกภาคส่วนที่มีหัวใจผูกพันกับรอบิตี้ เข้าด้วยกัน วันนี้จึงเป็นวัน ที่พบว่า ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของพี่น้องสบุรุษ มัสยิดนะดอตุลอิสลาห์ ซึ่งถือว่าเป็นพลังหลัก ในการทำให้สถาบันอัลรอบิตี้ ดำเนินการหรือขับเคลื่อนไปเพื่อบริหารจัดการศึกษาได้ พี่น้องสบุรุษ หลายท่าน ได้เสียสละ ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ กำลังความคิด และกำลังทุกอย่าง ในการก้าวเข้ามามีส่วนร่วมกับงานที่จัดขึ้นในวันนี้ บรรดานักศึกษาเอง โดยเฉพาะกับบรรดานักศึกษา ที่ถือได้ว่าเป็นศิษย์เก่าของสถาบันอัลรอบิตีในแต่ละรุ่น ก็ได้รวมตัวกัน ในแต่ละรุ่นมาร่วมกันให้กำลังใจมาให้การสนับสนุนงานผ่านการออกร้านค้า ตามกำลังความสามารถของแต่ละรุ่น ดูเหมือนว่าในปีนี้ เราได้รับเกียรติเราได้รับความร่วมมือจากบรรดาศิษย์เก่าของเรา เกือบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ที่ได้ให้กำลังใจ ให้การสนับสนุนกับงานวันแห่งรอบิตี้ ผ่านการออกร้านค้าตามที่กล่าวมา ไม่เพียงแต่เท่านั้น วันแห่งรอบิตี้ในปีนี้ เรายังได้เปิดช่องทางให้กับนักศึกษาในปัจจุบัน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ณสถาบัน ได้มีโอกาสก้าวเข้ามามีส่วนร่วม ในการออกร้านเพื่อหา ทุนในการนำมาบริหารจัดการ ทั้งในส่วนของมัสยิดและในส่วนของสถาบัน ดังนั้นท่านทั้งหลายที่เคารพ ท่านถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่โชคดี กับการที่ท่านทั้งหลายได้ให้เกียรติเดินทางมาให้กำลังใจมาร่วมงานกับเราในวันนี้และก็อินชาอัลลอฮ์หมายถึงในวันพรุ่งนี้ที่จะมีด้วย เพราะวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานที่ทางสถาบันร่วมกับคณะกรรมการมัสยิดได้จัดขึ้นเราได้กำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเพื่อนำรายรับที่เราพึงจะได้จาก การที่ท่านทั้งหลายได้มาให้กำลังใจ ผ่านการสนับสนุนผ่านการซื้อของผ่านการจับจ่ายใช้สอย เราตั้งเจตนาและวางวัตถุประสงค์ไว้อย่างชัดเจนว่ารายรับที่พึงจะเกิดขึ้นนั้นเราได้วางไว้ ด้วยกับวัตถุประสงค์สองประการนั่นก็คือนำเอามาบริหารกิจการของมัสยิดและนำเอาไปใช้เพื่อการบริหารจัดการการศึกษาของสถาบัน ดังนั้นที่ผมบอกว่าท่านทั้งหลายถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดี ในแง่ที่ว่าเม็ดเงินทุกเม็ด ที่ท่านได้เสียสละ ผ่านการซื้อสินค้าหรือผ่านการบริจาคหรือผ่านช่องทางใดก็แล้วแต่นั่นถือได้ว่าเป็นซอดากอญาริยะห์ เป็นการกระทำทานที่จะส่งผลทำให้ท่านมีโอกาสได้รับผลานิสงส์ตั้งแต่ในปัจจุบันจวบจนกระทั่งหลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม นั่นคือสิ่งที่ผมขอเรียนกับท่านทั้งหลายว่าท่านคือบุคคลที่โชคดีกับการที่ท่านมีโอกาสเข้ามาร่วมให้การสนับสนุนกับงานของสถาบันในวันนี้ ท่านทั้งหลายที่เคารพ คงไม่มีอื่นใด นอกเสียจากขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ขอกล่าวต้อนรับท่านทั้งหลายอย่างเป็นทางการ กับงานวันแห่งรอบิตี้ และหวังใจเป็นอย่างยิ่ง ว่ากับความไม่สะดวก ที่เป็นปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุม โดยเฉพาะกับเนียมัต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้แก่เรานั่นก็คือเม็ดฝนที่โปรยปรายมาตั้งแต่ในช่วงของกลางวันวันนี้ยังผลทำให้สภาพพื้นที่ ไม่สะดวกสบายในการที่ท่านจะเดินทางในการที่ท่านจะเดินเที่ยวชมงาน แต่อย่างไรก็ตามเชื่อมั่นว่าด้วยกับกำลังใจด้วยกับความมุ่งมั่นของท่านด้วยกับจิตอันบริสุทธิ์ของท่านสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคใดๆในการที่จะทำให้ท่านเกิดความรู้สึกท้อแท้แต่ประการใด ดังนั้นในนามของสถาบันในนามของ พี่น้องสับบุรุษแห่งมัสยิดนาดอตุนอิสลาก็ใคร่ขอต้อนรับและกล่าวขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยจิตคารวะและหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าอุปสรรคทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นกับงานในค่ำคืนนี้หรือในครั้งต่อไปก็ตามคงจะได้รับการอภัยจากท่านทั้งหลายที่ลืมไม่ได้ก็คือบุคคลหลายภาคส่วนที่อยู่เบื้องหลังในการทำให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่โดยเฉพาะกับในภาคพื้นของเวทีจะพบว่าในปีนี้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นถึงความอลังการที่เกิดขึ้น ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมีบุคคลที่ให้การสนับสนุนเราอยู่เบื้องหลังดังนั้นในนามของสถาบันในนามของพี่น้องสบุรุษก็ใคร่ขอโอกาสนี้ขอบคุณท่านหลังทั้งหลายและเป็นสำคัญกับท่านทั้งหลายในฐานะเป็นอาคันตุกะในฐานะเป็นแขกผู้มีเกียรติขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดตอบแทนเจตนาอันบริสุทธิ์ ทุกหยาดเหงื่อทุกแรงกายที่ท่านได้กรุณาเสียสละกับการเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ขอพระองค์ได้โปรดตอบแทนสิ่งที่ดีงามเป็นรางวัลให้แก่ท่านทั้งหลายและบุคคลอันเป็นที่รักขอขอบคุณมาณโอกาสนี้และก็ขอต้อนรับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการด้วยจิตคารวะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานของเรายังจะมีต่อในวันพรุ่งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะมีโอกาสได้เจอกันและหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะให้ เดินทางมาให้กำลังใจกับงานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้และก็ในครั้งถัดๆไปขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์